ตื่นเต้นฉัน
โอ๊ย
ก่อนให้เขาลงมาก่อน
เขาน่าจะตกใจคันนี้
คนหลังคันหลังไม่อยู่เนี่ย
ถอยเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้เขาบอกกันมาแล้ว ถ้าเกิดไล่ก็ต้องถอยหนีไปเลย ไม่งั้นเขาจะไล่เรื่อย
อย่าเพิ่งเขาลงแล้วให้เขาลงก่อนอย่าเพิ่งไปนะ
ๆต้องปล่อยเขาลงไปเลยอ่ะ เขายังเห็นถ้าเขาเห็นเขาก็ยัง
เอาเลยพี่เอาเลยไปก่อนเลย
เฮ้ยจริงๆด้วยดูดิ ดู
เห็นไหมถ้าเขาเห็นเขาไล่นะพี่
ไอ้เหี้ยแล้วมึงสร้างขี้ให้กูเลย
เดี๋ยวพี่ใจเย็นแจ๊ค
เทินไม่ได้หรอ
เฮ้ยนี่มึงถ่ายวิดีโอนะเนี่ย
วัยรุ่น
แบบมันกระทืบเลยนี่แบบ
เปียกถอย
เฮ้ยมอไซค์อ่ะ
เปียกถอยก่อนก็ได้เปียก
เปียกถอยก่อนสิวะ
ไม่มันมีประวัติถ้าเขาเห็นถ้าเขายังเห็นอยู่เขาก็จะเดินหาเราเรื่อยๆไงต้องถอยห่างๆเลย
แล้วมึงจะให้เขาถอยไปไหนเนี่ย
ถอยเรื่อยๆก่อนก็ได้
ไม่มันตามหลังนะมองมันมองไม่เห็น ข้างหลังมันมองไม่เห็น
โอ้ยมันดุจริงอ่ะเฮ้ยรถมาด้วยเปียกขึ้น
ไปมา
เปียกไป โอ้มันไม่เดิน
ตามไปตามไปตามไป
รถใหญ่อย่าเพิ่งเปียกอ่ะ
ไม่เอา
ไปไป
อย่าเพิ่งไงยังไม่รู้เรื่องเลยเปียกอ่ะ
เข้าไปแล้ว
เฮ้ยเปียก